สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ต้อนรับสู่ Shop Channel นะคะ ตื่นตากับสินค้าคุ้มค่าไม่ซ้ำใครค่ะ ชั่วโมงนี้อยู่กับแคสโตออนวราเพลงพาราค่ะ และวันนี้นะคะโตอยู่กับเสื้อผ้าสวยๆค่ะ จากแบรนด์ Mixel นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นคอลเลกชันใหม่มากเลยคุณผู้ชมค่ะนำมาฝากคุณผู้ชมมากมายหลากหลายไอเทมเลยทีเดียวนะคะพร้อมให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ช้อปปิ้งกันแล้วสำหรับใครที่สนใจนะคะคุณผู้ชมแค่วัดไซส์แค่นั้นเลยค่ะ แล้วก็เทียบตารางหน้าจอนะคะ โทรสั่งซื้อกันได้เลยกับเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ต้องต้อนรับแขกรับเชิญคนพิเศษจากแบรนด์ Mixel ก่อนละกันนะคะ จะมาร่วมดู detail กันแต่ละไอเทม มีความพิเศษอย่างไรบ้างต้อนรับกันก่อนเลยกับพี่แต้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครั้งนี้นะคะเป็นคอลเลกชันใหม่
ใช่ค่ะ
นะคะจาก Mixel เอาเป็นว่าคร่าวๆเลยเนี่ย เรากำลังก้าวเข้าสู่ซัมเมอร์ใช่ไหมพี่แต้มก็ต้องหาเสื้อผ้าสีหวานๆสดใสสดใสนะคะนำมาฝากกันในไอเทมแรกก่อนเลยแล้วกันค่ะสำหรับไอเทมนี้นะคะจาก
ใช่ค่ะเราต้องมีอะไรที่สดใส ค่ะ
Mixel ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับใครที่สนใจ ลายสวยมากให้เหมือนเป็นดอกซากุระ
ก็ได
ก็ได้้นะคะเนี่ยคุณผู้ชมดูลวดลายสวยงามมากๆ เนื้อผ้าก็ใส่สบายนะคะ
ใส่สบายค่ะ
แล้วด้วยความสีนะคะการให้สีมาของลายเสื้อคือสวยละมุน ดูแล้วมันเย็นตา
เย็นตามนะ
ไซส์ L ตอนนี้เหลือ สี่ ตัวสุดท้าย เอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมอยู่ในไม้แขวนว่าสวยแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวดูที่นางแบบของเราดีกว่า พี่แต้มสวมใส่มาแล้วนะคะสำหรับไอเทมนี้คุณผู้ชมรีบเลยนะ ตอนนี้ไซส์ M กับไซส์ L ไปเร็วมากนะคะสำหรับใครที่สนใจช้อปปิ้งกันกับรหัสสินค้า หนึ่งสามสาม นะคะ แปดห้าศูนย์ ใช่ไหมเอ่ยรหัสสินค้า หนึ่งสามสาม แปดห้า อะไรเอ่ย แปดห้าห้า อ่ะขออภัยพอดีหน้าจอมันโดนกั้นอยู่อ่ะเดี๋ยวดูพี่แต้มก่อนนะคะพี่แต้มใส่มาเนี่ยจะเป็นในลักษณะของการสอดปลายเสื้อไว้ในกางเกงนะคะ แต่ด้วยความยาวของตัวเสื้อที่ให้มาพอดีนะคะ ก็สามารถสอดเข้าไปในกางเกงได้ หรืออยากจะปล่อยชายเสื้อก็ได้เช่นเดียวกัน
ได้เช่นกัน
แล้วไม่ต้องกลัวว่าเขาจะยับด้วย
ไม่ยับเลยนะคะ
อ่า
เนื้อผ้ารุ่นนี้ใส่สบายนะคะ ดูแลรักษาง่ายด้วยค่ะ
เอ็กซ์ แอล ไปเร็วมากตอนนี้
ให้รีบช็อปค่ะ
เอ็กซ์แอล เหลือ สาม ตัวสุดท้าย คุณแม่คอลเลกชันใหม่จาก Mixel นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วต้องรีบเลยนะ ใครกำลังมองหาเสื้อผ้าใส่ช่วงซัมเมอร์ ไปจนถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ สบายเนี่ยต้องบอกว่ามันเก๋ตรงช่วงบริเวณบ่า มาช่วงคอ ความยาวนะคะของช่วงแขน แล้วด้วยความเป็นผ้าที่ระบายอากาศนะคะ คุณผู้ชมรีบเลยนะ เห็นสวยๆแบบนี้ไปเร็วมากโดยเฉพาะไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ หมดแล้วหมดเลย
หมดเลยค่ะ
แต่ว่าถ้าวันนี้ใครสนใจ พร้อมจะส่งให้เลยนะคะ ในชั่วโมงนี้ หนึ่งพันหก ร้อยเก้าสิบบาท พี่แตมจะหมุนโชว์นิดนึง
นี่เลย
เออ นี
เห็นไหมคะช่วงความยาวเห็นไหมคะจะคุมสะโพกเนี่ย
่ ความยาวพอดีเลยใช่ จะปิดบริเวณสะโพกนะคะ แล้วก็เป็นแนวชายเสื้อที่เป็นผ่าตรงนะคะ ช่วงแขนนะคุณผู้ชมขาจะมีการเผื่อเนื้อที่ไว้ แล้วก็จะมีการทำจ้ำนะคะคือเย็บกุ้นแหละบริเวณช่วงปลายแขน แล้วก็ตกแต่งเพิ่มระบายมา ให้มีความเป็นแบบหวานหวาน feminine นะแบบนี้ใส่ match กับกางเกงง่ายด้วยอ่ะจริงๆต้องบอกว่าเสื้อตัวนี้ใส่ได้ทั้งกับกางเกง
แล้วก็กระโปรงก็ใส่ได้ค่ะใส่ปล่อยได้ทับในได้นะคะ
กระโปรงได้ ได้เลย อ๋อนี่แหละ
แล้วเนื้อผ้านะคะใส่เนี่ยระบายอากาศได้ดีแล้วไม่ระคายผิวด้วย
เนาะเนื้อผ้าคือเบาสบายมากเลยอ่ะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะคุณผู้ชมค่ะลุคนี้นะคะกับน้องนางแบบสวมใส่มาได้อย่างสวยงามแล้วน้อง mix and match มากับตัวของตัวสุดท้าย ไปอย่างรวดเร็วคุณแม่นะคะคอลเลกชันใหม่ของเราจาก Mixel บอกเลยว่าวันนี้นะเขาตอบโจทย์เลยสำหรับใครที่อยากได้เสื้อผ้าที่ทั้งสวมใส่สบายระบายอากาศได้เป็นอย่างดีแล้วด้วยลวดลายคือต้อนรับเทศกาลสงกรานต์
ใช่ค่ะ
ช่วงซัมเมอร์นะคะได้เป็นอย่างดีเลยค่ะเอาล่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวยังไงฝากไว้นะคะสำหรับไอเทมแรกของเราจาก
ซัมเมอร์ได้เลยค่ะ
Mixel เดี๋ยวต้องจะพาคุณผู้ชมไปต่อกันที่ไอเทมถัดไปกันบ้างนะคะยังคงอยู่กับความเป็นชมพู
ชมพูยังอยู่
แต่อันนี้พี่แต้มจะเป็นชมพูที่ออกชมพูกะปิ
กะปิ
แข็งแรงทนทานแน่นอน
แข็งแรงทนได้ดีเลยค่ะ
อ่า
แล้วช่วงปลายแขนนะคะเราก็จะมีการเนี่ยคุ้นขอบนะคะนะคะแล้วเราก็จะมีหยดน้ำให้ด้วยนี่คือกระดุมสามารถถอดได้เลยนะคะสวมใส่ได้สะดวกสบายค่ะ
ค่ะ นี่ อ่า นี่แหละ ตอนนี้สายเข้าเยอะมากคุณผู้ชมค่ะแย่งกันมากเลยนะเพราะว่าสำหรับสีชมพูกะปิบอกเลยว่าคุณแม่แม่ดูสิเนี่ยอ่านนะโตเทียบให้ดูขออนุญาตเอาภาพที่ตัวโตนิดนึงนะคะอ่าเนี่ยคุณผู้ชมดูเวลาวางที่ตัวโตนะจะสังเกตได้เลยว่าด้วยสีนะคะของการทำเป็นแบบสีชมพูกะปิมาแบบนี้คุณผู้ชมใส่แล้วมันจะช่วยในเรื่องของการขับผิวอย่างผู้หญิงผิวออก
ขับผิวให้ดูสว่างขึ้นขาวขึ้นดูผ่องขึ้นค่ะ
เออ ใช่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอุ้ยสวย
เพราะชมพูเนี่ยสามารถใส่ได้ทุกสีผิวนะ
ใช่ค่ะพี่แต้มนะคะยังคงอยู่กับความเป็นชมพูนะคะแต่ว่าจะเป็นชมพูกะปิหน่อยครบไซส์นะคะรอบอกไม่เกินสามสิบแปดรับไซส์ S ไปใส่รอบอกไม่เกินสี่สิบรับ M ไปใส่นะคะส่วนรอบอกไม่เกินสี่สิบสองเป็นไซส์ L และรอบอกไม่เกินสี่สิบสี่นิ้วรับ เอ็กซ์ แอล ไปใส่ได้เลยสวยงามมากอ่าเดี๋ยวให้ชมทางด้านหน้าด้านหลังก่อนนะคะมาพร้อมกับเทียบ
ชมพู
ไอเทมแรกคุณผู้ชมพี่แต้มใส่อยู่ นะคะสำหรับชมพูแรกเนื้อผ้าแตกต่างกันอันนี้จะเป็นยอยูแต่ก็จะเป็นโทนสีชมพูเหมือนกันนะคะตัดสลับมาที่ไอเทมนี้นะคะราคาเท่ากันนะ หนึ่ง พันหกร้อยเก้าสิบ บาท แต่แตกต่างกันที่เนื้อผ้านะคะสำหรับตัวที่โตจับอยู่เนี่ยจะมีความเรียบเนียนของเนื้อผ้า
ค่ะค่ะ
แต่ก็เป็นเอ่อ texture ของเนื้อผ้าที่เป็น ซี ทู เช่นเดียวกัน สีจะมีความใกล้เคียงกันค่ะ คือจะเป็นสีชมพู
ชมพู
ตอนนี้ไซส์ S สำหรับ item นี้นะคะที่โตถืออยู่นะ เหลือเพียง สี่ ตัวสุดท้าย หมดแล้วหมดเลยนะคะ ย้ำว่า สอง item ที่พี่แต้มใส่อยู่ และตัวที่โตถืออยู่ตอนนี้ ราคาเดียวกัน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาททุกไซส์ราคาเดียว และนี่คือคอลเลกชันใหม่นะคะ จาก Mixel ด้วยคุณผู้ชม Mix and Match ได้ง่าย
ได้เลย
อันนี้จะเป็นดอกใหญ่
ใช่
มีระบาย
มีระบายนะคะ
อันนี้จะเป็นดอกเล็กกระจายนะคะ
อันนี้จะเป็นดอกเล็กค่ะ
แล้วก็มี detail ให้บริเวณช่วงแขน
แขนค่ะ
เลือกเลย ถ้าเลือกไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะคะ น้องนางแบบสวมใส่มานะคะ กับ item ที่สองของเรานะคะชั่วโมงนี้มีให้ช้อปปิ้งครบไซส์แต่พร้อมโซเอาเพราะไม่เติมสินค้าแล้ว หมดแล้วหมดเลย หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะคะสำหรับ item ถัดไปกันบ้าง แน่นอนคุณผู้ชมค่ะมาที่โตเลยสำหรับ item นี้นะคะ มีความหลากหลาย
หลากหลายสีค่ะ
ในเรื่องของสีวันนี้ถ้าเล่นตีสีโตชนะ
ค่ะ
ครบนะคะ
ครบทุกสีค่ะ
ครบทุกสีเลยอ่ะสำหรับ item นี้คุณผู้ชมค่ะเนื้อผ้านะคะยังมีความ
เป็น
ใกล้เคียง
โพลีเอสเตอร์เช่นกันนะคะจะเป็นโพลีเอสเตอร์
เออเป็น เป็นโพลีเอสเตอร์คือระบายกันวัดรอบอกเหมือนกันเลยค่ะคุณแม่ขาเออนี่นะคะ ให้ดูกันเดี๋ยวดูที่ตั้งหัวเลยดีกว่านะคะสำหรับใครที่อยากได้นะคะ เป็นเสื้อทรงนี้คุณผู้ชมลองสังเกตดีๆนะคะ บริเวณคอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเอาไม้ออกก่อน นี่นะคะ บริเวณคอจะเห็นว่าเป็นคอที่เป็น tailor
Tailor ค่ะเห็นไหมคะช่วง
นะคะแต่ว่า
ช่วงปกยังไม่ลึกเกินไปเห็นไหมคะ
ใช่ มันไม่ได้ดูลึกจนเกินไป
ใช่เราสามารถใส่ตัวเดียวได้เลย
นะคะ ใช่ ตอนนี้ใส่เยอะมากคุณผู้ชมค่ะไซส์ S เหลือ สี่ ตัวสุดท้ายพร้อมส่ง ดูสีลักษณะนะคะ จังหวะคอเขาทำให้คอมันดูยาวระหง
ให้ดูเรียวยาวขึ้นแล้วหงขึ้นค่ะเห็นไหมคะ
อ่านี่นะคะ แล้วก็เป็นคอปกที่เป็น tailor มาแบบนี้นะคะ ความยาวของแขนนะคะ เป็นความยาวที่ปกคลุมนะคะ มาถึงบริเวณข้อแขนพอดี แต่ว่าเขาไม่ได้ติดข้อจนเกินไป
จะไม่ติดเกินไปค่ะเพราะว่ารุ่นนี้นะคะจะเป็นคล้ายๆแบบแขนยาวแต่การเป็นแขนยาวที่เรามีกระดุมสองเม็ด
ค่ะ สองเมตร
ก็คือจะใช่จะหนานิดนึงนะคะนะคะ
ค่ะ เพราะทำกุ้นมาค่อนข้างเป็นแถบกว้างเกือบสามนิ้วเลย
จะกุ้นแบบเหมาะสามนิ้วได้ค่ะ
นะคะ คือจริงๆแล้วว่าคุณแม่สามารถโทษนะคะ สามารถกระทุ้งได้นะ
กระทุ้งได้เลย
อยากใส่แบบเป็นกระทุ้งอย่างเงี้ยก็ได้ไม่ติดอะไร
ได้เลย
หรือว่าจะใส่แบบเป็นแขนยาวแบบนี้ก็ได้อุ้ยขับผิวมากพี่แต้มสีเนี้ย
จะทำให้ดูขาวบางเห็นไหมคะเพราะว่าสีจะเป็นแบบเป็นลายกราฟิกที่สวยแบบดูเย็นๆน่ะเหมาะกับอากาศแบบ
เนาะใส่แล้วขับผิวมากเลย ค่ะ
summer เลยนะคะ
อ่า เนี่ยดูช่วงจังหวะบ่าไหล่นะคุณผู้ชมต่อใส่มาเนี่ยเป็นไซส์
ใส่เอส
S
จะได้พอดีเห็นไหมคะ
แล้วดู center พอดีเห็นไหม ช่วงบริเวณจังหวะ
จะไม่ล้างเลย
สวยเลยอ่ะ
เพราะว่าเราจะทำมาแบบ fitting มาพอดีอยู่แล้วสำหรับสรีระของหญิงไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหล่ช่วงรอบวงแขนอย่างเงี้ยค่ะเวลาเรายกทำอะไรอย่างเงี้ยจะไม่อึดอัดจะไม่รั้งนะคะ
นี่ ค่ะ แล้วลูกค้าค่ะสำหรับใครที่สงสัยว่าใส่แล้วจะร้อนหรือเปล่า บอกเลยว่าคอลเลกชันครั้งนี้มิกเซลนำมานะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้ไว้ใส่ตอนช่วงหน้าร้อนไปจนถึง
หน้าร้อนโดยเฉพาะเลย
ร้อนมาก ตอนนี้เนี่ยใส่ได้เลย ระบายอากาศได้ดีมาก เห็นไหมคะ มันจะมีความเป็นเหมือนบางเบาเหมือนซีทูนะ
เบาๆพิวๆค่ะ
แต่ไม่โป๊เลยคุณแม่ดูเนี่ยระบายอากาศได้ดี เนื้อผ้าเบาสบายไม่หนักตัวนะคะเอาจริงๆต้องบอกว่าเนื้อผ้าแบบนี้ดีอย่างหนึ่งคือสามารถคุมร้อนได้
ใช
นะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ไม่ต้องกังวลด้วยนะคะ
่
ว่าใส่ไปเอ๊ะฉันผิวเข้มใส่ได้หรือเปล่า ผิวขาวใส่สวยไหมใส่ได้ทุกสีผิวเลย
ได้ทุกสีผิวค่ะ
และตอนนี้ไซส์ S เหลือสามตัวสุดท้าย ว้าวไปอย่างรวดเร็วไซส์ L เหลือสี่ตัวสุดท้ายแล้วค่ะคุณผู้ชมดูนะต่อแอบ mix and match มากับกางเกงสีออกกรมท่าหน่อยก็ได้
นะคะ ใส่ summer เนี่ยเราใส่กางเกงขาสั้นได้สามส่วนสี่ส่วนได้เลยนะคะเห็นไหมคะเพราะว่าเสื้อรุ่นนี้สามารถใส่กับท่อนล่างอะไรก็ได้นะ
ใช่ นะคะ อืม ได้หมดเลยคุณผู้ชมตอนนี้นะคะแจ้งคุณลูกค้าแบบนี้นะสายเข้าเยอะมากขออนุญาตอีกหนึ่งช่องทางการช้อปปิ้ง คิว อาร์ Code นะคะบริเวณด้านล่างหน้าจอสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคุณผู้ชมค่ะเป็นอีกหนึ่งช่องทางการช้อปปิ้งของเรานะคะเพราะว่าชั่วโมงนี้เรามีครบไซส์ให้ลูกค้าได้ช้อปปิ้งกันแต่ถ้าโซเอาแล้วก็คือ
หมดเลยค่ะสินค้านะคะไซส์หมดแล้วหมดเลยนะคะก็เลยอยากให้คุณลูกค้ารีบช็อปเลยเพราะว่าไปหน้าร้านเราจะไม่ได้ราคานี้เลย
หมดแล้วหมดเลย ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ คุณผู้ชมราคาแบบนี้ไม่ต้องไขกุญแจรถสตาร์ทเครื่องออกไปไม่ต้องกลัว รถตรงรถติดอะไร
ไม่ต้องกลัวเลย
แล้วสินค้าแบรนด์มิกเซลของเรารับรองได้เลยค่ะว่าสวยตรงปกแน่นอนเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้นะคะอีกหนึ่งตัวที่ไม่อยากให้พลาดเลยในชั่วโมงนี้เพราะว่าสีสันที่มันเป็นแบบ colorful แต่เราฉีกๆเราไม่ใส่เป็นลายดอกไม้เราใส่แบบเป็นลายกราฟิก
ค่ะ เป็นลายกราฟิกค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปชมกับอีกหนึ่งลุคนะคุณผู้ชมค่ะที่น้องนางแบบใส่มาแล้วคือบอกว่าสวยมากๆนะคะสำหรับความเป็น colorful ของเราว้าวรวมไปถึงกับสีสันเนี่ยเขาเป็นแบบ timeless อยู่แล้วใส่ได้ตลอดช่วง summer ใส่แล้วก็ไม่ไม่เอานะคะใส่แล้วเราก็ in trend ความเป็น summer colorful อย่างเงี้ย หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะคุณผู้ชมค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะรีบช้อปปิ้งเลยในชั่วโมงนี้เรามีครบไซส์นะคะพร้อมกับจัดส่งให้คุณผู้ชมเนี่ยอุ้ยตายแล้วแม่มันเป็นอะไรที่ขับผิวมากเลยจ้ะแม่จ๋าแล้วใส่อ่ะสบายผิวมากเลยคือรู้เลยว่าใส่ไปแล้วอะระบายอากาศได้ดีแต่ไม่ต้องกังวลค่ะไม่โป๊นะคะอ่ะเดี๋ยวโต้ให้ดูทั้งหมดเลยแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะกระแลเปียกนะแม่เพราะบริเวณช่วงแขนนะคะต่างๆเนี่ยเขาจะทิ้งพื้นที่นะคะเผื่อไว้นะคะ
ทำให้ระบายอากาศได้ดี
ระบายอากาศได้ดีมากตอนนี้ เอ็กซ์ L เหลือสามตัวสุดท้าย อ่าอ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าก่อน และเดี๋ยวดูความยาวด้านหลังอีกรอบหนึ่ง นี่เห็นไหมคะ ความยาวด้านหลังปิดก้นพอดีเลย
จะพุงจะปิดก้นนะคะนะคะจะไม่สั้นและไม่ยาวเกินไปค่ะเห็นไหมคะ
เนี่ยมัดเอวก็ได้นะ
ใช่ผูกระมัดเอวได้เลย
นะผูกเอวอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยแล้วแต่ mix and match ได้เลย
ได้เลยค่ะ
นะคะอ่ะฝากไว้ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อไอเทมถัดไป คุณผู้ชมค่ะสำหรับไอเทมนี้ หวานมากแม่หญิงเลยนะคะ ช่วงเทศกาลอ่ะคุณผู้ชมค่ะไปอย่างรวดเร็วจริงๆนะคะ ในแต่ละไซส์เพราะว่าเรามีพร้อมส่งแล้วจำนวนจำกัด เดี๋ยวไปดู total look ของไอเทมนี้นะคะ จากน้องนางแบบกันดีกว่าได้
ได้หมดเลย
นะคะ หรือว่าใส่มาทำงานอย่างที่พี่แต้มบอกก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าเนื้อผ้าเนี่ยโอ้โหเขาเหมาะกับอากาศของพี่ไทยตอนนี้มากเลย
ใช่
เหมาะกับพี่ไทยมากๆค่ะคุณแม่ เพราะว่าระบายอากาศได้เป็นอย่างดีนะคะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ครบไซส์แต่ว่าจำนวนเหลือน้อยลงเรื่อยๆแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ใครที่สนใจเบอร์โทรขึ้นอยู่หน้าจอนะคุณผู้ชมค่ะ รีบเลยวัดแค่รอบอก แจ้งไซส์กับ call center เรานะคะ พร้อมจัดส่งให้คุณแม่ได้ใส่กันทันส่งกันแน่นอนนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อไอเทมถัดไปคุณผู้ชมค่ะสำหรับไอเทมถัดไปฟึบมาแล
ค่ะ นี่ จะเป็นออกส้ไตล์คอเชิ้ตนะคะรุ่นนี้นะคะก็คือเราก็จะไม่ทิ้งสีชมพู
ว โอ้โห จริง
ม่วงๆนะคะ
จะบอกว่าคอลเลกชันนี้สีชมพูเป็นนางเอก
ใช่
แต่มาครบเฉดเลย
ทุกสีเลยค่ะ
นะคะอันนี้จะเป็นออกชมพูกึ่งไปทางม่วงลาเวนเดอร์ละ
ม่วงๆค่ะใช่ค่ะเห็นไหมคะ
นะคะ ราคาสินค้าคือ หนึ่งสามสามแปดห้าเก้า นะคะ ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าแต่ว่า มีแค่สองไซส์นะคะ จะมีแค่ไซส์ M รอบอกไม่เกิน สามสิบเก้า และไซส์ L รอบอกนะคะ ไม่เกินมีความเท่นะคะ มีความดูแบบหวาน มีความดูเปรี้ยวนะคะ mix and match กับเสื้อผ้าได้เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกางเกงยีน กางเกงขาสั้น หรือจะเป็นอีกหนึ่งลุคนะคะ ที่น้องนางแบบเขาใส่มาในวันนี้บอกเลยว่าวันนี้ นางแบบสวยดูแพงดูน่าทะนุถนอมมากแม่จ๋าไซส์ L ตอนนี้เหลือสามตัวสุดท้าย อ่ะเดี๋ยวไปดูน้องนางแบบนี่เลยเขามามาแล้วก็เป็น detail เสื้อหน้าสั้น
หลังยาวค่ะ
หลังยาวเอ อใส่คลุมได้นะคะ ใส่ติดกระดุมหมดแบบนี้ก็ได้นะคะฝากให้คุณผู้ชมช้อปปิ้งเรามีเหลือเพียงแค่สองไซส์นะคะสำหรับไซส์ M รอบอกไม่เกิน สามสิบเก้า และไซส์ L รอบอกไม่เกิน สี่สิบสี่ ซึ่งทั้งสองไซส์ราคาเดียวกัน หนึ่งพันหก ร้อยเก้าสิบ บาท อ่ะคุณผู้ชมค่ะไปอย่างรวดเร็วนะคะตอนนี้คุณแม่แม่บอกว่าขอกลับมาที่ item ที่สามซึ่งต้องบอกว่าตัวเนี้ยฉีกที่สุดละ ในโชว์นี้
Colorful
ถ้าคุณแม่อยากได้ความคุ้มค่าสำหรับ item นี้นะคุณผู้ชมค่ะที่ต้องอัปเดตไซส์ให้จะแจ้งคุณผู้ชมทราบว่าหมดแล้วหมดเลยโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ย เอ็กซ์ แอล เหลือแค่หนึ่งตัวสุดท้ายแล้วนะคะ pattern ของตัวเสื้อด้านหลังว่าสวยแล้วนะแม่
ดูด้านหน้า
มองข้างหลังก็สวย
ดูด้านหน้ายิ่งสวยเลยเห็นไหมคะ
มองข้างหน้ายิ่งสวยเออไซส์ L สามตัวสุดท้ายเออนี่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 อ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวดูที่ตัวตั้งโอดีกว่านะคะจะได้เห็นชัดเลยคุณผู้ชมค่ะว่าเสื้อใส่มานะคะลักษณะจะเป็นอย่างไรอ่ะคุณผู้ชมดูนะ
นะคะเห็นไหมคะ
ไซส์ L สองตัวสุดท้ายแล้วแม่จ๋ารีบนะแม่จ๋าหมดแล้วหมดเลยนะคะคอเสื้อค่ะจะเป็นคอเสื้อที่เป็นลักษณะที่เรียกว่า tailor
ปกเทเลอร์ค่ะเห็นไหมคะช่วงคอเห็นไหมคะจะออกวีวีนิดนึง
เนี่ยค่ะ เนี่ยแม่
แล้วเวลาใส่เนี่ยทำให้ช่วงคอเราระหงขึ้นเห็นไหมคะ
ผู้ใส่สบายเย็นอะ แล้วคอต้องบอกชอบคอจังเลยมันวีวีทำให้คอดูเรียวดูละหงนะคะแล้วก็ไม่ได้ดูโป๊จนเกินไปส่วนต้องโอใส่ไซส์ S มารอบอกไม่เกินสามสิบแปดคุณแม่ขารอบอกต้องโอเนี่ยอยู่ประมาณสามสิบสี่นะคะแต่คุณแม่ดูนะเหลือแต่ไม่โค้งอันนี้ต้องโอชอบมากคือใส่
ค่ะ จะไม่ใหญ่เกินไปจะได้พอดีเผื่อเวลาเรายกอะไรอย่างเงี้ยจะได้สะดวกสบายขึ้นจะไม่ลังช่วงรักแร้ช่วงวงแขนค่ะ
ใช่ จ้ะ ถูกต้อง นี่ค่ะช่วงรักแร้อย่างที่บอกค่ะต้นแขนเผื่อไว้ให้แล้วค่ะใครที่มีเนื้อต้นแขนหน่อยนะคะเขาเหลือพื้นที่ตรงบริเวณต้นแขน
มีผ้าเผื่ออยู่แล้วค่ะเพราะว่าจะมีตามไซส์นะคะอย่างคุณลูกค้าสอบถามมาว่า
ใช่ จ้ะ
ให้ไซส์ไหนที่ต้องใส่
อืม
วัดรอบอกเป็นหลักใช่ค่ะ
วัดแค่รอบอกอย่างเดียวเลย นะคะความยาวตัวเสื้อคุณแม่ดูนะ
นะคะจะผูกสะโพกเห็นไหมคะสะโพกล่างเลยนะคะ
ด้านหน้าเรียกว่าปิดพุงเลยค่ะปิดพุงสบายไม่ต้องเขมวเลยแม่นะคะส่วนด้านหลัง
ค่ะ นี่ค่ะเนี่ยค่ะ
ก้นเลยนี่นะคะ
ไม่ปิดก้นเลยจะได้พอดีแล้วไม่ยาวเกินไปเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ
พอดี อื มนี่นะคะตอนนี้สายรออยู่ทั้งหมดเจ็ดสายทวนแย่งกันนิดนึงนะก็ขอให้กระจายไซส์และกันภาวนาแบบนั้นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแต่ละไซส์นะคะเหลือจำนวนน้อยแล้วสำหรับ item นี้คุณแม่เดี๋ยวขออนุญาตแบบนี้ให้เห็นนะ
จะผูกได
คือ้สามารถที่จะยกเออนะคะหรือว่าจะสอดได้เนี่ยใส่ไปทับในได้ปล่อยชายได้เพราะว่าด้วยเนื้อผ้าค่ะมันไม่ยับ
ผูกได้เลย พับในได้ปล่อยได้ค่ะ ไม่ยับเลยนะคะเนื้อผ้าแบบระบายอากาศได้ดีแล้วก็เนื้อผ้าผิวมากรุ่นนี้แล้วที่สำคัญคือใส่แล้วเย็นมากรุ่นนี้
ใช่ เย็นสบายผิวผ้าติดแอร์นะคะเดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งลุคละกันคุณผู้ชมค่ะนอกจากต้องออกสวมใส่มาแล้วนะคะใส่เย็นใส่สบายสีสวยขับผิวน้องนางแบบนะคะจะมากับอีกหนึ่งลุคนะคะตอบโจทย์จริงๆสำหรับใครที่เป็นสาวออฟฟิศว้าวหุยตัวเสื้อยาวถึงตอนนี้รู้สึกว่า เอ็กซ์ แอล จะเหลือน้อยแล้วนะคะสำหรับ item นี้หนึ่งตัวสุดท้าย หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เนื้อผ้าแบบนี้แม่จ๋าไม่ได้จากที่ไหนอีกแล้ว มีแค่ big sale ไซส์ L นะคะ ไซส์ L เหลือหนึ่งตัวสุดท้าย ขออนุญาตตีกระดิ่งอ่ะแม่มาดูที่ต้องโอแล้วกัน เดี๋ยวโตจะให้คุณแม่ดูว่าที่ต้องโอใส่มาแบบนี้ความยาวของตัวเสื้อนะคะสำหรับตัวนี้ต้องโอชอบอยู่แล้วนะเวลาใส่ แต่ว่าคุณแม่สามารถที่จะสอด
ใส่ทับในได้สอดสอดเฉพาะด้านหน้าก็ได้หรือจะทั้งตัวก็ได้
เนี่ย สอดได้
เพราะว่าเนื้อผ้ารุ่นเนี้ยไม่ยับเลยนะคะ
เนี่ย จะสอดไปข้างเดียวแบบนี้เท่ๆ
เห็นไหมคะข้างเดียวก็ได้
ได้หมดเลยแล้วแต่นะคะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท สีสวยขับผิว เออ เห็นไหมคอก็สวยนะคะ คอแบบนี้ไม่ค่อยเห็นมิกเซลทำมา
รุ่นนี้รุ่นแรกๆปกติคอเทเลอร์เราจะเป็นแบบสูทซะมากกว่า
นั่นไง ใช่ไหมคะ
แต่รุ่นนี้จะเป็นแบบแนวสปอร์ตนะคะ
เนี่ยแล้วคุณแม่ดูนะด้านหลังนะ โอ้ชอบลวดลาย
ช่วงไหล่สวยมากเห็นไหมคะช่วงไหล่ช่วงอะไรเงี้ยไม่ตึงเลย
ลายสวยมาก อ่าฟรึเดี๋ยวให้ดูช่วงปลายแขน
เห็นไหมคะช่วงปลายแขนเห็นไหมคะจะมีประมาณสามนิ้วนะคะช่วง
นี่ นี่ค่ะ เป็นฟุ้น
นะคะกระดุมใช่จะฟูสามสามนิ้วเลย
นะคะ
แล้วก็กระดุมเนี่ยเราก็จะใช้กระดุมสองเม็ดเลย
ใช่ อ่ะ เดี๋ยวต้องลองปลดกระดุมให้ดู
สามารถพับได้นะคะรุ่นนี้
นี่ค่ะ
หรือกระทุ้งแขนได้ค่ะ
นะคะ ช่วงปลายแขนนะคะ จะผ่ากระดุมไว้สองตัวแบบนี้ ลูกค้าสามารถปิดได้ เปิดได้
หรือจะพับก็ได้ค่ะเห็นไหมคะ
อยากจะพับ ได้ หรืออยากจะติดแล้วก็กระทุ้ง
กระทุ้งก็ได้ค่ะเพราะว่าเนื้อผ้าไม่ยับแน่นอน
ก็ได้นะคะ ได้หมดนะคะ สีสวยสดใสแบบนี้ซักไปรีดไปสีตกไหมพี่แต้ม
สีไม่ตกค่ะ
นี่ ไม่ต้องกลัวสีตก
รับรองได้เลยว่าสีไม่ตกแน่นอนค่ะเพราะว่าสินค้าเรามีการวิจัยการทำสีเรื่องสีอยู่แล้วค่ะ
เอ อ เนี่ยคุณผู้ชมเขาเรียกว่ามีการฟลิกสีไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณแม่จะซักจะรีดแต่จริงเสื้อตัวนี้ไม่ต้องรีด
ไม่ต้องรีดค่ะอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าเสื้อผ้ารุ่นนี้ไม่ต้องรีดเลยนะคะเพราะว่าเนื้อผ้าไม่ยับค่ะ
พี่แต้มขออนุญาตพี่แต้ม ให้พี่แต้มติดให้นิดนึง นี่นะคะ เนื้อผ้าใส่สบายซักสะบัดตากไว้ไม่ต้องรีดเลยคุณผู้ชมค่ะเรียบร้อยเดี๋ยวต้องโพสให้คุณแม่ดูอีกหนึ่งทีนะคะสำหรับไอเทมนี้ให้ดูเลยไม่ว่าจะเป็นช่วงคอนะคะ ที่เป็นคอปกเทเลอร์สีสวยเห็นไหมคะ ความยาวแขนแขนยาว กระทุ้งแขนได้นะคะ จะใส่เป็นแขนสั้นก็ได้อ่ะแม่ใส่เป็นแขนยาวแบบนี้อ่ะลองเปรียบเทียบดู <laughs> จะเอาลุคไหนได้หมดนะคะ ด้านหน้าตัวเสื้อความยาวปิดหน้าท้องพอดี ส่วนด้านหลัง นี่ สวยงามทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังค่ะอ่ะ เดี๋ยวดึงแขนให้ดูทั้งสองข้างนะคะ กระทุ้งแขนขึ้นมาแบบนี้ก็สวยเห็นไหม นะคะ หรือว่าจะเป็นปล่อยแขนทั้งหมด อ่ะ นี่ ก็ได้นะคะ กับงานที่เป็นคอปกที่เป็นแบบปกเทเลอร์แบบนี้นะคะ